โอ้ยใส่ถุงมือมือเนี่ย
อ่ากำลัง กำลังยกสะดุ้งใหญ่เด้อพี่น้อง อ่ะคนยกที่พี่ ย่านแต่ดำ คน
ไอ้
เออ อายกับน้อง อายกับน้องเด้อนี่เด้อ คุณสร้างกับคุณแผนคุณแล้ว <laughs> อันนี้นางเอก
ฝากกี่ดอก
นางบ้านท้องบอกนางเล่าท้อง บ้านท้องหรือเล่าท้อง ไปละ ดึงขึ้นมาดึงลงไป ดึงลงลงอีก
บ่ถือว่าบาทนี่
บอกดึงลง
มามามาขึ้นมาขึ้นมา
โอ้บาทนี่บ่ถือ
เห็นปะ
ใส่
ล้างนี่บ่ถือ
ขึ้นปะ เห็นป่าปะ
อ้าวพ่อใหญ่อยู่
อันนี้เขาจะเดี๋ยวไล่ปะตอนเจ็บปาก
อุ้ยนั่นเดี๋ยวมีอยู่ปลาซิว ปลาซิวหัวงอกออกมาเต้นระบง
จับตัว
โอ้ ลงของไปแล้ว
นี่
นี่ลงของไปแล้ว มาเที่ยวแพมาเที่ยวแพ
อ๋อของใหญ่ขึ้นมาแล้ว
โอ้ ปาดของใหญ่
ของใหญ่พุ่นอ่ะของใหญ่
ปาดของใหญ่ของใหญ่
พุ่นอ่ะ
เขาเอิ้นปลายังลุงปลายังนี่
ของใหญ่ ปะตองกาย
ปลาตองกาย
พุ่นอ่ะของใหญ่
โอ้โห งามงามกระโดดย่องย่องเลยพุ่นนะ
<laughs> ตองกายไง
อือ หมาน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  น้องมาหากันหมานอยู่บัดนี้ ตะเพียน สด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 
โอ้ยเฮ็ดตั้งแต่หน้าเดียวมันได้เกิด
สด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 
อืม
มาเด้อผู้ใดอยากกินลาบปลาตองมาเด้อ
โลละสิบสี่ห่อเนาะแต่เก่าเนาะเฮ็ดได้แล้วก็พูนเอาไปตลาดเก่า
หื ม โอ
ข้าวตลาด้เก่าคุณได้เห่า
งาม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 สวยสวยสวย
ตลาดใหญ่อันนี้ลอย
สดสดอยังไปลุงบ่ตายเลยวะ
สดแล้วเนาะมันเต้นลุกเด้งเด้งเลยเหรอ
ลังมือน นอนอยู่ทงหน้าเนาะ
โอ้
คุณเจ้าเอาของในโกนมัน
ลังมือนไปว่าท่านโลก
เออ
เขาเห็นผัก
ย่างเลยเหรอเฮาย่างตะวันออกงามหอดสามหมอพุ่นเหรอตีสอง
คุณในโกนมัน
มันบ่มีมาคือกูมือนี้
ที่ ตรงนี้
มันบ่เห็น
กูมือนี่โอ้
เราเห็น
มันบ่เห็นลุง
ยบ่กล้าย่างหรอก
เห็นเห็นอันนี้เห็นอยู่
มาบ่นอนแหม
เห็นบ่
เออ
เห็นแล้วบ่
เออเห็นละเห็นละ
อืม
ฟังว่า
บ่บ่บ่
คุณอ่ะดินตามอยู่พุ่น
เออ
ไปหามา เอาไปใส่มันไปใส่มันนอนมาจ้ะ
งามงามงาม อ่ะ คนคั่วก็คั่วไป
โอ้ว่าพี่น้องมา
สร้างภาพก็ถ่ายไป
บอกก็ได้ เห็นผมเห็นเพื่อนไป
<laughs>
ทั้งสองหลัง
เด็กน้อยคนเก่ง คุณเด็กน้อยคนเก่งทำปลาเก่ง หันหน้ามาหน่อย
เป็นทุ่มเลยสิ
คุณเดชในทางผมมาออกมา
บัวอยู่บน
ว่า
บัวบาน
ว่านี่เรา เออเปิด
บัวตุนเลี้ยวกับบัวสุนันตัวใส่
อันนี้เฮ็ดยังไม่ป้า
กลัวปลาแผ่เด้อนี่เฮ็ดปลาแดดแดดเดียวเด้อนี่เด้อ
ปลาแดดเดียวเด้อ
ทำปลาแดดเดียวนะนี่นะทำปลาแดดเดียว
แดดเดียวแดดเดียว เออ
ทำปลาแดดเดียวไปทอดไปย่าง
งามค่ะคุณนะ เป็นเบิร์ดคุณนะมาเบิ้งในพี่น้องเอ้ย มาเนี่ย
ร้านแพ้ ร้านให้แพ้
น้องอะไรนะน้องอะไรคะ
น้องอะไรบอกยายสิ
ฮะน้องเอิญ น้องเอิญน้องเอิญก็ทำปลาเก่งใช่ไหม ไปรับจ้างได้วันละสองสามร้อยนะคะน้องเอิญ นี่เห็นไหม ร้านแม่ค้าแพปลา บรรยากาศริมแม่น้ำ
อันนี้จังนี้
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเฮ็ดป่าซอยแหน่ มาคั่วป่าซอยแหน่เด้อนี่เด้อนี่เด้อพี่
ที่ทำประเดดดิ
เออ ก่อนทำก่อนทำต้องทำแบบนี้มาดูวิธีทำโอ้พี่ปลาตัวใหญ่ด้วย
เนาะตัวนี้ไปคั่วเอามา <laughs>
<laughs>
จำนะไว้
อันนี้อันอันวิธีทำเอาเกล็ดมันออกเด้อ
เที่ยวเกียรติออก
เอาเกล็ดป่าออกก่อน
ตัวเกียรติเด้นี่
อันนี้คือวิธีซอเกล็ดป่า
<laughs>
เออ
ตัวเกียรติ
ป่าสมัยใหม่
<laughs>
เหยียบเหยียบเหยียบ
เหยียบแห้งเด้เหยียบแห้งมันเละเด้
อืม เขาไม่ได้ให้เหยียบแรงเขาเหยียบเบาๆ
กินเบาๆเหยียบเบาๆ
เออ
เอาปลากินมือ
อ่ะเอาลงไปล้าง นี่เอามา
เอาทุกอย่าง มา
เอารอเอาเอาเท้าโอ้
โอ้ยมันแมงวันก็เขาได้เท่าฟ้าอัดอยู่นี่ไหม
มามันยังอย่างนั้น โอ้ยเขาก็สร้างมันล่ะ
อ่ะอันนี้นี่นี่ผู้หาป่าผู้หาป่ารอรอ
ที่ที่ได้เฮากัน บัดน้ำมันน้ำท่วมมันก็
ผู้หาป่ารอรอเด้อนี่เด้อไปแล้วจะไปใส่อีก
พยายามปลา
พยายามปลาอีกแล้วบ่
พยายามปลา
โอ้ ล่องเรือหาลักอีกแล้ว
นักข่าวต้องเฮ็ดกับ
นักข่าวส่องเกตกับมานำ เดี๋ยวโอ้ บ่แม่นพม่าเด้อ
คนไทยคนไทย
อันนี้คนไทยช้าๆไม่ใช่พม่า
เก็บข่าวออกไปเก็บข่าว
อันนี้ เมียเมียคนทำปลา โอ้ขี้แตกเบิด เจ็ดออกเบิดขี้แตกเบิด
น่ากินบ่เฮ้ย
มื่อนี้มาแพ้ ตากปลา ไปแล้วไปอีกแล้วลุงไปทางผลอีกแล้ว โอ้มีป่าใหญ่บ่อนสุละสละยกแล้วบ่ ฮะ
เต็มเต็ม
เด็ดแล้วสั้น
เต็มตัวหนึ่งเบิ่ง จ้า
อันนี้ตาจากเขาก็อยู่แพโน้น ยกยกยอยกยอยกสะดุ้งบริษัทเอิ้นสะดุ้ง คนไทยเขาเรียกยกยอ
อยากแกงหน่อไม้ว่าซั่นล่ะจ้ะ
อู้ นู่นกระโดด
ตาแซ่บให้
กระโดดกระโดด
กูอยากนำเนาะ ที่อ้าย
ติดอยู่ติดอยู่ติดอยู่
อยากเบียร์เด้ว่าซั่นเด้
อยากเดียกับมาละแม่
ผู้ใด
หลาย
ห้วยบ้านได้เหยียบแล้วบ่นี่แรงงานต่างดาวนี่
แค่นี้ก็แล้ว เก็บแล้ว
โอ้
เก็บแล้ว
พี่น้องวิธีเอาเกล็ดปลาออก อืม เอามาทำปลาร้า เอามาทำปลาหนักปลาหมักปลาร้า พูดขาวจั๊วะ พูด ขาวจั๊วะขาวจั๊วะ สวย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 